บึงครับบึง ได้แล้ว บึงบึงแบบนี้นะครับเด้อ นี่ฮะ เนาะกดเข้ามา เป็นคุยเป็นคุยเป็นอันนี้ คือแมงจิหล่อหรือแมงจิหรีดนะครับเด้อ เอาไปกดเหมือนเดิม คือเก่า เขี่ยออกหาหู สับขี้แตกซ้ำ หัวขาดอันนี้ นี่ละชีวิตสิงหนาทครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เมื่อนี้มาไฮ่มานาครับ มาหาแนวกิน ขุดแมงจิหล่อนะครับเด้อ ขุดแมงจิหล่อนะครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกตามชนบทนะ ไอ้ กินแบบตามมีตามเกิดนะ หากินไปเรื่อยๆ เบิ่งขุดว่าจะได้จักโต แมงจิหล่อก็คือแมงจิ้งหรีดนั่นแหละครับเนาะ จิ้งหรีดนั่นเอง นะติดตามเลยนะครับเด้อ
ได้ เพื่อทางหัน
เอาละครับนี่ ย่างหาควายแมงจิหล่อนะครับนะ หาควายแมงจิหล่อ ควายก็คือ มันขุดดินขึ้น มาเป็นกองเนาะ เพื่อทำรูอยู่ใต้ดินนั่นเอง จิหล่อคือจิ้งหรีด นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับเด้อ นี่ฮะ เนาะกดเข้ามา เป็นคุยเป็นคุยเป็นอันนี้ ก็มีรูนี่เห็นป่ะ ก็เป็นตำการขุดเบิ่งนะครับเนาะ ขุดเบิ่งก็ ต้านออกสักกว้างสักหน่อยนึง นะครับ เนี่ย เนี่ยขุดไปตามรูมัน เวลาเอาลูกมัน นี่ครับนำหูมันไปด้วยครับเด้อ เอากว้าง นี่หูมันไป ข้างในจะมีใบไม้อย่ามันเอาใบใหม่ไปกินเนาะ ใบใหม่ไปกิน กลางคืนมันออกมา กัดใบไม้ไปกิน นางง่อยไก่ที่ตัวหยามเนี่ย มันจะยืนแต่บนเดียว ไปละไปละ หยุด อ๋อ กดเขียว วกวนสักหน่อยหนึ่ง อ๋อ เฮ้ย นี่บอกว่าบ่ได้อันนี้ เลิกเติบ ใส่นอกบ่ดีเนาะ ก็เคี้ยววกวนไปมานะครับเนาะ เดี๋ยว มาถ่ายเบิ้ง เห็นบ่ นี่ครับ แล้วมันก็อยู่อย่างนี้นี่เห็นแต่ตูดมันครับเนาะ นี่ตูดมัน ขามันอยู่นี่ แมป ก็แกะออกนี่ ได้แล้ว หนึ่งตัว นี่คือแมงจิหล่อหรือแมงจิหรีดนะครับเด้อ เอาไปขัวกินใส่ตะข้อง ใส่ข้องใส่ข้อง หาหมุนอันนี้ เอาละ อย่างหาเบิ่งอีก มันคุยมันคอยมัน
เมื่อในดอกมันแห้งว่าคือตัว ไหลมาถึง
เอาละเจออีกแล้วครับ นี่ หนึ่งขุยหนึ่งขอยต้องขอยใหญ่เติบอันนี้ เนี่ย ดึงยาวก่อน เหมือนเดิม คือเก่า เขี่ยออกหาหู รูมันอยู่ตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนวะ โอ้ไส้เดือน ใช่ละ รูมันอยู่ตรงไหน อ๋อเจอแล้ว ทางกล่องตรงๆ
เก้ากดให้ดู
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่มีใบไม้อยู่คือเก่าเนาะ ตรงนี้เป็นดินทรายครับ เป็นดินทรายขุดง่ายแน่ นะ ขุดง่ายแต่เขาขีอยู่เลิก เนี่ยเป็นรูเป็นรูไปอยู่ เป็นหัวน้ำไปลึกๆลึกๆลึกๆลึก เนี่ย ไปละ เฮ้ย ยังไปอีก เด้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ นี่ครับ พอแล้วครับ นี่ตูดมัน เสียมเขียวๆ แงบ เสร็จแล้ว ได้อีกแล้ว ตัวเมียตัวนี้ แม่ไข่ใส่ของหน่อย เต็มของหน่อยก็คือสิพอกินแล้วละบัดนี้ เอาละ หาคุ้ยต่อบัดนี้ หาคุ้ยตัวใหม่ต่อ นี่ไง เจออีกแล้ว แล้ว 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 นี่ฮะ ขุด
บ่
เอาละ ออกอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเอาเป็นแปลน เป็นแปลนสักหน่อย หารูมันให้เจอก่อนเนาะ หาฮูมันให้พ้อก่อน มันอยู่หม่องใดบัดนี้ มือแย่เบิ่ง เด้ เจอละ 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 นี่ รูมันอยู่ตรงนี้ เสียงฟ้าร้องละ ฝนจะตก แหม โอเคเหรอ เฮ้ย ทางใดล่ะบัดนี้ นี่พวกมันผี โขงไปโขงมา ไอ้โหแท้บัดนี้ โหยังแน่เนาะ เจอแล้ว เจอแล้ว ใหญ่เบิ่ง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ กดเดินเกิ้งเดิงอยู่นี่ ดึงขาออกมา แวบ ได้อีกแล้ว หนึ่งตัว
นี่กองอยู่เบื้องนั้น ก
ระโดด กระโดด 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 เนาะ ได้อีกละ
ขุดสะอาดประดับให้ค่ะ มันสิแตกนะ โต
คุบ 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 คุบ
ตาย เขาได้สิหาขายได้ สองโต เย้า ทันละ เชียร์สาม นั่นแหละ สับจนหมด
สับขี้แตกซ้ำ อ๋อ หัวขาดอันนี้
โตบ่เห็นหู
โอ้ พ้อฮูบึ้งครับ ฮูบึ้ง บึ้งหรือแมงมุมนะครับ แมลงมุมชนิดหนึ่งอยู่ในดินนะครับเนี่ยฮะ ฮูบึ้ง บึ้งหรือว่าแมงมุมนั่นเอง ภาษาอีสาน ภาษาลาวว่าบึ้ง ว่าซั่น แมงมุมยักษ์ แมงมุมใต้ดิน ขุดบัดทีนี้ ผู้เชี่ยวชาญในการขุด โอ้ โห ลิกดึงๆ ลง เบิ่ง ขุดได้บ่น้อบัดทีเนาะ ฮะ สับมันสับเนี่ยนะฮะ พอยัง
โอ้ ไป
เลิกปานนั้นบ่ ขุดบึ้งขุดบึ้ง ดูสิว่าตัวจะใหญ่ขนาดไหน
มาแล้ว
มาแล้วออกมาแล้ว เด้ ที่ไทยเขาไอ้ขายมาหลอกมาแรงตัวละ20 บาทพอดีเนาะ เนี่ย หักแขวมัดมาเนี่ย เออ หักแขวมันออก อันตรายต้องเคี่ยวมันนี่ละ แซ่บอร่อย
หมดแล้วนี่มันหล่นนะ
บึ้งครับบึ้ง
อืม
ได้แล้ว บึ้งบึ้ง
ว่ายังขายโทรศัพท์อีกทีหน้า
ต่อไปหาขุดเอาไว้บัดนี้พี่น้อง
คลิปมาเที่ยวลาว15 วันนะครับ กินอยู่แบบลาวสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กลัวมันจะยาวเกินไปนะครับเนาะ ติดตามชมตอนต่อไปนะครับเด้อ การมาหาขุดแมงจิหล่อนะครับหาขุดแมงจิหล่อหรือว่าแมงจิ้งหรีดนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมคลิปหน้าครับ EP 2นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ นะครับท่านที่ดูอยู่นะครับทั้งที่ดูเก่าดูใหม่ถ้ายังไม่กดติดตามก็น่าช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับเรานะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อจะได้ไม่พลาดแจ้งคลิปเตือนต่อๆไปนะครับนะ ฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ใช่หรอ
ตกเป็นแปดมาขุดอยู่หก
โอ้หกคน